สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ นี่พี่น้องมาลุ่นมาลุ่นให้ <laughs> ว่าผู้ใดสีเสี่ยงโชคถึงใดค่ะ มีน้ำปลาแดกน้ำโคก มีน้ำส้มมีซีอิ๊วดำมีปลาร้าพร้อมพี่น้อง มีปลาร้าพร้อมค่ะ มีคนเล่นเกมอยู่เบิ่งดูพี่น้อง ผู้ใดสิตอบถึงใดสิมีเงินรางวัลให้ค่ะมื้อน่ะ ตอบถึงอันใดสิมีเงินรางวัลให้คนละยี่สิบบาท แต่ว่าผู้ใดถึงน้ำปลาร้านี่สิได้หลายกว่าหมู่ค่ะสิพี่น้องสิได้ร้อยหนึ่งเลยค่ะ ไปพี่น้องไปรุ่นน้ำกันค่ะมื้อนี้คลิปแรกมื้อนี้สิเป็นจังไดค่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาโดน ไปพี่น้องไปรุ่นน้ำกัน ผู้ใดสิโชคดีค่ะมื้อน่ะ ไปค่ะ ถือกล้องก่อนค่ะหุ่นพี่น้องปู่ฮู้สิมาเล่นเกมเฮาสิได้ดูน้ำกันอีกผู้หนึงแต่ว่าต้องเป่าอีสุ่มกันก่อนค่ะ
น่ะ
ต้องเป่าอีสุ่มแต่ว่าผู้ใดท้ายถือสิได้ ผู้ใดถึงท้ายถือความสิได้สาบาทแต่ว่าผู้ใดถึงน้ำผู้ดีสิได้ร้อยหนึ่ง
เออ
ได้ร้อยหนึ่งแต่ว่าผู้ใดท้ายถือนี่
เวลาเขาที่หาเอาน้ำพอดี
ผู้ใดท้ายถือก็ได้
ผู้ใดท้ายถึงค่อยได้ยี่สิบบาท
เออเอา
เอ๊ะ
อ่ะ
ดูแลให้ท้ายกันปะ
ถือดูแลให้ท้ายพร้อมเอาไปสุ่มกันก้อนผู้ใดสิได้เล่าก้อน
เออ อุลาตัวบอกสุดนึงเลยอุลาตัว
เอาอุลาก็ได้เอาอุลา
นะ มาอุลาแม่
เอาอุลา
อยู่ทางไหนเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
เอาสิเล่นน้ำ เอาอุลาอุลาตาแปะต้องเล่นน้ำมูค่ะ
ลาลาตา เอาที่ไหนก่อน
หมุนทีหนึ่งเดี๋ยวอุลาอุลาตาแปะ
มา ลา
ที่สอง
โอ้ยอีสองอีสองได้เล่นน้ำมูละคนเล่นบ่พอพี่น้อง
ลาลาตา
ลาตาแปะ
โอ้ย
เอาเจ้าพอแล้วเนี่ยขอยเจ้าเนี่ยขอยเจ้าได้ที่สองเจ้าได้ที่สอง
ห้วยที่สาม
โอ้
ขอยหนึ่งเนี่ย
ไปส่งมาบ้านน่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวฟ้าเบิ้งเขาก่อน
ชุ่ม
ว้า
พี่โหล
ได้หน่อยละสีเขียวน่ะ
ไปดูด
ยายน้อยเอาสีไหน
สีเขียว
สีเขียว
ไปดูด
ผู้ใด
ตัวยากับแม่
เดี๋ยวเอามาโดดมาโดด
เดี๋ยว หลุด
ต้องถ่ายด้วย ต้องถ่ายด้วย
ฮะไม่ได้เงินลอยแล้วบ้าเนี่ย
เอา
อันใดได้ดังอันใดได้เงินนั่นน่ะ
ได้เงินพันตอบถูก
ได้เบิดแต่ว่าท้ายถือ
อื
น้ำอะไรคะ
ม โออิชิ
ต้องยัดไป
แม่
เอาไปเลยค่ะ ตอบถูก ให้เราดูดนายัดเอาหลอดสีใดเลือกเอา
สีนี่นี่แล้วเนี่ยสีนี่แล้วเนี่ย
แม่เอาก้อนข่อยนะ
สีใด
เนี่ย
สีม่วง
เออ
เดี๋ยวเราม่วง น้ำส้มเล็บปากอีหลานอ่ะ
น้ำหนัง
น้ำเป๊ปซี่
น้ำเป๊ปซี่
ก็ได้เงิน
น้ำส้มคือไอ้ลิ้นมา
น้ำส้มน้ำส้มมาแล้ว
ไม่ได้เงินแล้วเจ้าท้ายบ่ถึงเจ้ากินแล้ว
เอา
เฮ้ย
จะท้ายบ่
ออกไป
พูดไปกันเลย
เจ้ากินแล้วจะท้ายบ่ถึงอ่ะ
เอาออกเอาหลอดออกก็แม่ดูแล้วเอาหลอดออกเออ
เอาหลอดออก
เดี๋ยววันยังมาบัดเนาะ
เดี๋ยวอีกสามคนพี่น้อง
ค่อยๆเล่นไม้ซะไป
เล่นไหมเล่นไหม
เดี๋ยวสามหลอดนึงน่ะ อันใดได้ถ้าบอกใครได้อร่อยนึงนะแล้ว
เล่นสุดท้ายก็ดี
เอายายหลอดแล้วเป็นคนรู้ยายหลอดต้องยายหลอดต้องเอา
ข่อยเอาสีนี่ได้ปะ
เช่นหลอด
สุดท้ายเออยายกันต้องเอาสุดท้ายลง
ข่อยเอาสีนี่ได้ปะ เออแม่
เอาสีใดก็ได้
มันหน่อยเอาไหมเฮาหน่อย
ได้เเลยคนสุดท้ายก็ได้
บ่ได้แล้วเบิดหลอดอ่ะ
น้ำอะไรคะ
จับซี่
แท็กซี่
เนี่ยค่อยแม่นบ่ปะเนี่ย
เอาเปล่าละ
เอา
เดี๋ยว
ท้ายรูปไว้เงินสาบาทดิ
น้ำอะไรคะ อยากได้ยี่สิบบาทป่ะดูดมาอีกก็ได้
กินน้ำแข็งเปรี้ยวๆวะ
เอาให้ดูมาอีกอยู่
เอา
ดูด
เฮ้ย
ก็ดูดไหม
มาอีก
พอดี
เฮาอ่ะ
นางแจ๊บบอกคอยว่าเอาหลอดสีส้มได้สัน
โคก น้ำอะไรกันแน่
น้ำเป๊ปซี่หรือน้ำโคกวะเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ไม่ได้ตังค์น้ำโคกค่ะ
เออ
โอ้
บ่ได้เงินสับบัตรอ่ะ
เอาหลอดออก
เป็นเงินซ้ำ
เอา
ของควายเอาสีส้มเพราะว่า
ให้สละ สละ
ของควายเอาสีส้ม
สีส้มอ่ะเออ
เออ
มาดูเลย
เพราะว่านางบอกคอยสีส้ม
เจ้าก็ได้น้ำส้มแล้ว
ดูดแรงๆเลย
น้ำซอส
คือคู่ข่อยได้ว่า
น้ำซอสสั้นมันบอกแล้ว
โอ้เราได้ปลาแดกอีหลีอ่ะโอ้เราได้ปลาแดกอีหลีอ่ะ
น้ำอะไรคะ
เอาหยังเดี๋ยวพ่อถามแล้วก่อน
โอแมน หน้ามันนั่นนั่น
เดี๋ยวบอกถามแล้วก่อน
ซีอิ๊วดำ
เอาไปเลยค่ะ
เดเด
ถึงน้ำไม่ดี
เดเด
ถึงน้ำไม่ดี
ฉันบอกเธอ
ถึงน้ำไม่ดี
เยี่ยมมากเก็บนางบอกคอยว่าคันมีสีสมเธอเอาสีสม
อันนี้ได้ละค่ะ
ปลาแดก
เอาเจ้าที่กินให้ยังมัน
กูสิตายกูโดนโดนไป
ปลาแดกปลาลาค่ะพี่น้องไม่ได้เงินหรอกที่นี่ก็ลาพี่น้องไปเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาน้ำกินนะคะ
ว่าได้กินน้ำเป๊ปซี่มาหลอกไปกินน้ำเป๊ปซี่อยู่
พอกันไหมกินนาค่ะ
ว่าเป๊ปซี่
สวัสดีค่ะได้เงินแล้วดีใจ
อันใดกันแน่
ถึงน้ำลายเพิ่นได้เงินละค่ะ
โคกมัน ต้องกินแล้วเจ้าต้องรู้สึกว่าเป็น.